วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกกันครับนี่คือเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะในยุคนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่มีเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับยังคงเป็นลักษณะของกึ่งอาชีพอยู่ในเรื่องของตัวการ์ดเนี่ยครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ Honorary Card กัปตันนะครับมันจะมีสี่ใบที่เป็นนักกีฬาที่ไม่เกี่ยวกับนักกีฬาฟุตบอลเลยเรื่องเล่าผ่านการบอลกับ WorldCup หนึ่งเก้าเก้าสี่ สำหรับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่ผมบอยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้เรามีคอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับกับคอนเทนต์ที่เรียกว่าเรื่องเล่าผ่านการ์ดฟุตบอลนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณครับทางการ์ดแพงครับบริษัทที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการสะสมการ์ดการเกรดการ์ดแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการที่จะส่งการ์ดไปเกรดยังต่างประเทศหรือว่าประมูลในต่างประเทศนะครับใครที่สนใจก็ไปติดตามกับทางบริษัทการ์ดแพงได้เลยนะครับการ์ดแพงก็จะมาจอยกับ Football Story by BoyDacZ ของผมเนี่ยทุกๆประจำทุกสัปดาห์นะครับก็เรียกว่าจะมีคอนเทนต์อย่างต่อเนื่องนะครับแน่นอนสัปดาห์นี้เราก็ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวการ์ดครับแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโมเมนต์สำคัญของวงการฟุตบอลที่มีการ์ดเป็นตัวตั้งนะครับวันนี้รอบที่แล้วเราเล่าเรื่องอาร์เซนอลไปแล้วสัปดาห์นี้ผมลองเล่าเรื่องที่มันแตกต่างออกไปบ้างนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ชื่นชอบหรือว่าไม่ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพยายามปรับปรุงให้มันเข้ากับตัวผมแล้วก็เข้ากับเรื่องราวของตัวการ์ดด้วยนะครับสัปดาห์นี้วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลโลกกันครับฟุตบอลโลกเนี่ยต้องบอกว่ามีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่แบบยาวนานมากนี่คือเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะเกี่ยวกับทีมชาตินะครับซึ่ง ในเรื่องของตัวการ์ดเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการ์ดครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายเรื่องราวครับเดี๋ยวไปติดตามมาได้กับรอบนี้ครับเรื่องเล่าผ่านการบอลกับ WorldCup หนึ่งเก้าเก้าสี่ ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็เป็นครั้งแรกของประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้เนี่ยอเมริกากลับมาอีกครั้งครับแต่คราวนี้มาเป็น partner ครับเป็น co-host นะครับร่วมกับทางด้านของเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาซึ่งในฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครั้งแรกเนี่ยจัดขึ้นในช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยที่ในยุคนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังไม่มีเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับฟุตบอลของพวกเขาในเวลานั้นหรือเรียกว่า soccer เนี่ยยังคงเป็นลักษณะของกึ่งอาชีพอยู่แล้วก็ยังไม่มีการรวมลีกอย่างเป็นทางการดังนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าถ้าเราไปนั่งดูข้อมูลจะเห็นเลยว่านักเตะอเมริกาหลายคนเนี่ยจะอยู่ภายใต้ สมาคมฟุตบอลสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับมีนักเตะอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เล่นในลีกยุโรปหรือเล่นในอังกฤษบ้างสเปนบ้างหรือว่าในส่วนของประเทศเยอรมันเป็นต้นนะครับดังนั้นทีมชาติชุดนี้มันก็เลยมีมีชื่อนักเตะหลายคนที่เราไม่คุ้นเคยกันนะครับโดยที่อเมริกาในตอนนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ได้พูดถึงฟุตบอลหรือ soccer มากนักนะครับจะไปพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ แอล คืออเมริกันฟุตบอลนะครับมีอเมริกันเกมอย่าง เอ็น บี เอ บาสเกตบอลนะครับแล้วก็ฮอกกี้น้ำแข็งรวมถึงเมเจอร์ลีกเบสบอลนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าอเมริกันเกมนะครับฟุตบอลหรือ soccer เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกมองเป็นอเมริกันเกมนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า เอ็ม แอล เอส หรือ Major League Soccer เนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นย้อนไป หนึ่งเก้าเก้าสี่ ณ เวลานั้นทุกอย่างยังเป็นจุดเรียกว่าจุดตั้งต้นของวงการ soccer ของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับบทสรุปชัดเจนครับบราซิลคว้าแชมป์โลกสมัยที่สี่ไปครองนะครับก่อนที่จะได้อีกครั้งในสมัยที่ห้าในปี สองพันสอง มีภาพจำมากมายของโรเบโต บาโจนะครับที่พลาดจุดโทษในการตัดสินในการคว้าแชมป์โลกนะครับอิตาลีเป็นแค่รองแชมป์การไกวลูกของเบเบโตในการยิงประตูฉลองชัยในช่วงของเกมทัวร์นาเมนต์ระหว่างทัวร์นาเมนต์มีภาพของไซอิดโอไวลันที่ลากครึ่งสนามไปยิงประตูให้ซาอุดิอาระเบียเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครั้งแรกของประเทศแล้วก็มีหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทุกคนยังคงจำได้ดีครับกับการทำพลาดเข้าประตูตัวเองของอันเดรส โอเอสโคบากองหลังชาวโคลอมเบียซึ่งต่อมานำมาซึ่งโศกนาฏกรรมของเขาเมื่อเขาถูกยิงเสียชีวิตในบ้านเกิด ขณะที่ในส่วนของเพลงนะครับก็จะเป็นเพลงประกอบเนี่ยก็เป็นเพลงที่ถูกพูดถึงเยอะพอสมควรครับเพลงชื่อว่า Glory Land ขณะที่ส่วนตัวมาสคอตก็จะมีมาสคอตเป็นสุนัขครับชื่อว่าทางด้านของ Striker โดยที่ทำไมถึงได้เป็นสุนัขนะครับเพราะว่าตัวสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองมาพูดถึงตัวการ์ดกันบ้างครับตัวการ์ดสะสมเนี่ยหรือตัวการ์ด trading card เนี่ย WorldCup เก้าสิบสี่ เนี่ยมีการผลิตอย่างเป็นทางการครั้งแรกครับนี่คือฟุตบอลโลกครั้งแรกในโลกของเรานะครับที่มีการผลิตการ์ดออกมาอย่างเป็นทางการโดยบริษัทที่ผลิตตัวการ์ดฟุตบอลโลกเนี่ยคือบริษัทชื่อว่า Upper Deck ครับ Upper Deck เนี่ยเป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกาครับก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยที่ฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยมีการออกการ์ดโดย Upper Deck ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับออกรุ่นแรกที่ชื่อว่า WorldCup Preview ครับซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ ใบด้วยกันเป็นเหมือนการลองตลาดของ Upper Deck ครับว่าเขาออกการ์ดเกี่ยวกับฟุตบอลหรือ soccer เนี่ยจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน โดยที่ในคอลเลกชันนี้มันจะมีความพิเศษอย่างนึงครับ มันจะมีการ์ดอยู่ สี่ ใบที่เรียกว่า Honorary Card กัปตันนะครับ ซึ่ง Honorary Card กัปตันเนี่ยมันจะมี สี่ ใบที่เป็นนักกีฬาที่ไม่เกี่ยวกับนักกีฬาฟุตบอลเลยหรือ soccer เลยนะครับ สี่ คนประกอบไปด้วยครับหนึ่งในใบอยู่ในผมครับคือเรจจี้แจ็กสันครับตำนานเบสบอลทีมนิวยอร์กยังกี้นะครับอีกใบหนึ่งคือด้านของไมเคิลจอร์แดนครับนักกีฬาตำนานของชิคาโกบูลครับทีมเรียกว่าระดับท็อปของวงการ เอ็น บี เอ นะครับอีก สอง คนก็คือทางด้านของโจมอนตาน่าครับตำนาน quarterback ของทีมฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเนอร์และสุดท้ายคือเวนเกรสกี้ครับตำนานนักฮอกกี้น้ำแข็งนั่นเองหลังจากออกตัว หนึ่งเก้าเก้าสาม WorldCup Preview ออกมานะครับก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากพอสมควรครับทำให้ทางด้านของตัว Upper Deck เนี่ยพอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ WorldCup หนึ่งเก้าเก้าสี่ อย่างเป็นทางการ ก็มีการผลิตเรียกว่า Upper Deck หนึ่งเก้าเก้าสี่ WorldCup เรียกว่าจัดมาเต็มเหนียวเลยครับจัดมาหนึ่งคอลเลกชันเต็มๆนะครับโดยที่จะมีทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ก็คือจะมีส่วนเรียกว่า Hobby ครับแล้วก็ Jumbo ซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวการ์ดที่มีการขายกันแบบทั่วไปเลย โดยที่ checklist เนี่ยจะมีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ ใบด้วยกันรวมทั้งในส่วนของการ์ด insert หรือการ์ดพิเศษ ซึ่งการ์ด insert นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าหายากมาก เพราะว่ามันจะมี ordinary card แบบเดียวกับ หนึ่งเก้าเก้าสาม เลย แต่ว่าจะมีทั้งหมด สิบ ใบด้วยกัน และหนึ่งในนั้นที่เป็นไฮไลท์มาก ๆ ของ ordinary card ของ หนึ่งเก้าเก้าสี่ คือมีภาพของบิลคลินตันครับ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นอยู่ในนั้นด้วย เช่นเดียวกับอีกหลายคนครับที่เป็นคนดังที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีทั้งในส่วนของตัวมิเกลแมนเทลครับตำนานนักเบสบอลนะครับไมเคิลจอร์แดนครับแดนมาริโนตำนาน quarterback ทีมไมอามี่ดอลฟินหรือกระทั่งในส่วนของตัวอย่างรัสเซลแมริแอนครับตำนาน เอ็น เอฟ แอล เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็คือ สิบ ใบนี้เป็น สิบ ใบหายากของคอลเลกชันนี้ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเราพูดถึงในส่วนของตัว WorldCup เก้าสิบสี่ เนี่ย เราก็จะพูดถึงตัวการ์ดฟุตบอลที่รับความนิยมนะครับ ต้องบอกว่าตัว หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ย มันไม่ใช่ Ordinary Card สิบ ใบ แล้วก็นักกีฬาที่เล่น WorldCup เก้าสิบสี่ เพียงเดียวครับ มันจะมีบางส่วนเนี่ยเป็นการ์ดของทีมหญิงด้วย ซึ่งมีนักกีฬาหญิงหลายคนที่ได้รับเกียรติในการที่จะออกผลิตการ์ดออกมาโดย Upper Deck ในรอบนี้ และการ์ดที่รับความนิยมสูงสุดเนี่ยไม่ใช่การ์ดของโรเบโตบาโจไม่ใช่การ์ดของเบเบโตไม่ใช่การ์ดของนักกีฬาที่เกี่ยวกับทีมชายเลยครับ แต่เป็นนักกีฬาที่ชื่อว่าเมียแฮมครับนักกีฬาที่เป็นตำนานของทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมหญิงนั่นเองครับขณะที่ในส่วนของตัวการ์ดฟุตบอลที่เป็น WorldCup เก้าสิบสี่ ที่เป็นนักกีฬาชายปกติทั่วไปเนี่ยฮิตอยู่ สาม ใบครับ คือส่วนของเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับรอยคีน แล้วก็ในส่วนของตัวโรมาริโอเหตุผลที่ฮิตเนี่ยเพราะว่าในวงการการ์ดเนี่ยครับเรามักจะเก็บ rookie card นะครับหรือการ์ดที่ออกใบแรกของตัวนักกีฬาเหล่านั้น ซึ่งทั้ง สาม ใบนี้เขานับเป็น rookie card ในทีมชาติของทั้งกวาร์ดิโอลารอยคีน แล้วก็ตัวโรมาริโอด้วย ซึ่งการ์ด สาม สี่ ใบนี้เป็นการ์ดที่เรียกว่าถ้าคุณไป grading ผ่านค่าย พี เอส เอ นะครับทุกวันนี้เรามีการเช็คกับทาง พี เอส เอ ได้ว่าการ์ดถ้าเป็นตัวกวาร์ดิโอลาก็ดีรอยคีนก็ดีหรือโรมาริโอก็ดีเนี่ยถ้าเกรด สิบ เนี่ยหนึ่งใบเนี่ยจะอยู่ราคาที่ประมาณ สี่พัน บาทด้วยกันครับเรียกว่ามีมูลค่ามากนะครับสำหรับคนที่สะสมการ์ดเนี่ยดังนั้นใครที่ตอนนี้ดูอยู่และมีการ์ด หนึ่งเก้าเก้าสี่ อยู่ หากันดีๆ ถ้ามีโรมาริโอถ้ามีกวาร์ดิโอลาหรือกระทั่งมีรอยคีนเนี่ยมีราคานะครับไปลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ขณะที่ส่วนตัว Ordinary กัปตันนะครับซึ่งเป็นตัวการ์ดพิเศษที่ผมมีบิลคลินตันมีจอร์แดนพวกนี้ณเวลานี้เนี่ยถ้าคุณเก็บการ์ดไมเคิลจอร์แดน Ordinary กัปตันไม่ว่าจะเป็น WorldCup หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยตรง หรือเป็น หนึ่งเก้าเก้าสาม Preview เนี่ยเรียกว่าราคาหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นใครถือไว้ลองดูให้ดีครับ นี่คือความพิเศษของการสะสมการ์ดที่เรียกว่ามีมูลค่าอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองครับ หลังจากจบฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ในส่วนของตัว Trading Card หรือตัวการ์ดเนี่ยก็มีการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของฟุตบอลยูโร ฟุตบอลโลก แล้วก็ทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์ ปัจจุบันนี้โคปาอเมริกาก็มีการผลิตการ์ดออกมานะครับ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในการผลิตการ์ดเพื่อจำหน่ายในทัวร์นาเมนต์ของฟุตบอลโลกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนมือครับจาก Upper Deck ก็มีการเปลี่ยนไปหลายที่นะครับปัจจุบันนี้ครับผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในการผลิตการ์ดให้กับฟุตบอลโลกเนี่ยคือหน้าของแบรนด์ชื่อว่าปานินี่ครับซึ่งปานินี่ก็ผลิตในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และก็คาดว่าในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับปานินี่ก็ยังคงเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ในการผลิตการ์ดออกมาให้เราตามสะสมตามเก็บและแน่นอนตามเก็บเพื่อการลงทุนกันต่อไปครับและนี่คือเรื่องราวผ่านการ์ดฟุตบอลที่นำมาฝากกันวันนี้ครับกับ WorldCup หนึ่งเก้าเก้าสี่ อย่าลืมนะครับใครที่มีการ์ดเหล่านี้ที่ผมบอกไปหรือคุณเป็นนักสะสมตอนเด็กที่ซื้อมาแล้วมีการ์ดไมเคิลจอร์แดนนะครับหรือมีการ์ดอย่างตัวรอยคีนกวาร์ดิโอลาหรือนักเตะดังๆหลายต่อหลายคนที่เกิดในการ์ดฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยอย่าลืมไปเกรดกันนะครับอย่าลืมไปดูว่าการ์ดที่คุณถือนั้นมันอาจจะมีราคามากกว่าคุณคาดคิดก็ได้ครับทั้งนี้นะครับก็ขอบคุณบริษัท Cardpang นะครับที่อนุเคราะห์นำการ์ดสวยๆขอเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับกับ หนึ่งเก้าเก้าสาม WorldCup Preview ใบนี้แล้วก็ตัวในส่วนของตัวเรจจี้แจ็คสันใบนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมครับติชมกันเข้ามาได้นะครับว่าคอนเทนต์แบบนี้ชอบไม่ชอบอย่างไรเราจะนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ผมบอยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเรื่องเล่าผ่านการ์ดบอลครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ